สิ่งที่เราสับสนและวุ่นวายอยู่ในปัจจุบันนี้ ทั้งมีปัญหาความทุกข์ต่างๆ เนื่องจากบางทีเรามีความสับสนนะครับ เปลี่ยนงานกันบ่อยบ้างนะ ปัญหาครอบครัวบ้าง อารมณ์หงุดหงิดเคร่งเครียด บางทีเราต้องลองพิจารณาอีกทีนะครับว่าเนื่องจากเราไม่ได้ใช้ธรรมะเป็นพื้นฐานของการกระทำในชีวิตประจำวัน เราเป็นฆราวาสเราก็ควรจะใช้ธรรมะในข้อที่ว่าฆราวาสธรรม ซึ่งมีอะไรบ้างครับ มีเกี่ยวกับเรื่องของสัจจะ เป็นความซื่อสัตย์ตั้งใจจริงในการที่จะทำกระทำต่างๆ ธรรมะมีความอดกลั้น ขันติมีความอดทน และก็จาคะ ในการที่เรามีสัจจะนั้นนะทำให้เรามีทิศทางและมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่เราสัญญากับตัวเอง ถ้าเรามีสัจจะตัวเองเนี่ยเราก็จะมีสติระลึกได้ว่าเออเราต้องทำแบบนี้นะ เราต้องมีความอดกลั้นนะ เราต้องมีความอดทนนะ เราจะมาพร้อมสิ่งที่เราต้องการทั้งหมดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีหรอกในชีวิตปัจจุบันหรือในความเป็นจริงในของในโลกนี้มันไม่มี แต่เราต้องอดทนและอดกลั้น พร้อมกับปรับตัวในสภาพที่เราสามารถที่จะอยู่กับดันได้ และสิ่งสุดท้ายก็คือว่า เราต้องมีจาคะ เราทำงานเก็บหอมรอมริบแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีส่วนแบ่งหนึ่งในการที่จะบริจาคเอ่ยนะ บางคนก็บริจาคทำบุญช่วยในการทำหนังสือธรรมะบ้างนะครับ โอ้ไม่เป็นไรครับ เรายังมีกำลังกายอยู่นะ เรามีความคิดใช่ไหมเรามีความคิดที่จะเอ่ยข้อเสนอแนะช่วยคิดช่วยอะไรต่างๆได้ และเราก็ยังมีประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งผิดและถูก ก็เป็นสิ่งที่สามารถที่จะนำเสนอช่วยให้แก่คนอื่นที่อยู่คนข้างเคียงเราได้ เราต้องมีการได้รับการเรียนรู้มาใช่ไหมเราต้องรู้มาแล้วก็เราต้องฝึกฝึกในการที่ว่าให้แก่คนอื่น ช่วยเหลือคนอื่น ด้วยความเมตตาจริงๆ แรกๆเราก็คิดว่าเราช่วยเหลือไปอย่างนั้นแหละใช่ไหมไม่มีอะไรหรอก แต่ถ้าเราตั้งจิตและตั้งใจจริงๆในการที่จะช่วยเหลือเขาให้ความเมตตาเขาเป็นความรักที่บริสุทธิ์แล้วเนี่ย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราให้ไปโดยที่เราไม่ต้องการหวังผลตอบแทนกลับมา เพราะเราให้ด้วยความรักความบริสุทธิ์ความเมตตาที่บริสุทธิ์ ทำให้เราเกิดอะไรขึ้น มีความปราโมทย์ปิติที่จะเกิดขึ้นนะครับ เรามีพลังที่จะเกิดขึ้น เราได้รับความรู้สึกที่ดีๆ สิ่งที่เราได้คืออะไรครับ อารมณ์เราดีขึ้น ฮอร์โมนเราดีขึ้น เคมีดีขึ้น ธาตุปราณต่างๆเราดีขึ้น เลือดลมภายในร่างกายเราก็ดีขึ้น ราศีเราก็ผ่องใสใช่ไหมแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือสุขภาพร่างกายเราก็ดี ความคิดเราก็ดี การกระทำเราก็ดี ได้ถูกต้องและเหมาะสม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ว่าบางคนคิดว่า มันไม่สำคัญ แต่มันสำคัญมาก ถ้ามาฝึกแล้วจริงๆเนี่ย พลังที่เกิดขึ้นเนี่ยกับกำลังกำลังที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นพลังที่ว่าแยกเป็นสองส่วนกันแล้วกันว่าเป็นพลังที่ว่าสามัญวิสัยกับพลังที่เหนือสามัญวิสัย พลังในส่วนนี้ที่เกิดขึ้นมาว่ามันก็จะทำให้กายเราเนี่ยดีขึ้น สุขภาพกายเราดีขึ้น ความคิดเราแจ่มใสมากขึ้น อารมณ์เราสงบมากขึ้น เรามีทิศทางในการที่ว่าแก้ปัญหาได้ดีขึ้น ก็เป็นการบำบัดทุกข์ใช่ไหมครับ แล้วก็บำรุงสุข ถ้าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะได้ในสิ่งที่เหนือสามัญขึ้นมาอีก สิ่งที่เหนือสามัญขึ้นมาเนี่ย ก็คือหมายความว่าทำให้เรารู้กว้างไกลออกไปอีก ว่าเราควรจะสัมพันธ์กับใคร เรื่องอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ จำเป็นยังไงระดับไหน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เชื่อมโยงขึ้นมาว่าเป็นกรรมสัมพันธ์กันจริงๆระหว่างที่ว่าทำไมต้องมีสัมพันธ์กันต้องมีพันธะกัน แม้กระทั่งคู่ครองและความรักกัน คนนี้อยู่ๆเนี่ยเรามาเจอ คู่ครองเราเนี่ยเราจะได้ทำไมต้องมาอยู่เจอกันทั้งนั้นอยู่คนละภาคอย่างเงี้ย ที่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของบุพเพสันนิวาสบ้างใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องกินกรรมสัมพันธ์จริงๆเนี่ยทำให้เรารู้ว่าถ้าเรามีคนมีเรากรรมสัมพันธ์แล้วเราควรจะช่วยเหลือเกื้อกูลกับคนที่เรามีกรรมสัมพันธ์กับเราเนี่ย ให้ถูกต้อง ทิศทางมากขึ้นครับครับแล้วพบกันที่รายการที่สุดหยุดที่อนัตตานะครับ
จากที่เราได้รับฟังทัศนะของอาจารย์สมบูรณ์อุดมไพบูลย์วงศ์นะคะจะเห็นว่าเรื่องราวธรรมะหรือว่าหลักธรรมในพระพุทธศาสนาเนี่ยสามารถถูกนำมาประยุกต์ใช้ได้กับคนในทุกระดับนะคะโดยเฉพาะหลักฆราวาสธรรม หลักฆราวาสธรรมมีข้อสำคัญอยู่สี่ข้อแต่ข้อที่ทางรายการของเรานั้นให้ความสำคัญคือจาคะหรือว่าเรื่องของการบริจาคหรือการเสียสละนั่นเองนะคะหลายคนอาจจะตั้งข้อสงสัยว่าการที่เราฝึกให้มีใจที่เสียสละนั้นมีข้อดีอย่างไรนะคะใจที่ถูกฝึกให้เสียสละนั้นจะ ไม่คับแคบนะคะดังคำที่บอกว่าคับแคบจะตีบตันกว้างใหญ่จะไพศาลนะคะนั้นเป็นเรื่องของจิตใจนั่นเองนะคะซึ่งก็สอดคล้องในเรื่องของการที่เราจะต้องเริ่มฝึกฝนตัวเองจากการให้ทานทานศีลภาวนาหลังจากนั้นเราก็จะขยับเข้าสู่การฝึกตนในหมวดธรรมที่เรียกว่าศีลสมาธิปัญญานะคะ เมื่อใจถูกฝึกแล้วจิตจะมีพลังนะคะหรือมีพลังของจิตนั่นเองการที่จิตมีพลังเราสามารถที่จะนำไปใช้ในการแก้ปัญหาชีวิตได้นำไปใช้ในการคลี่คลายปัญหาต่างๆได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขในระดับสามัญหลายคนอาจตั้งข้อสงสัยว่าแล้วการบำบัดทุกข์บำรุงสุขในระดับเหนือสามัญเป็นอย่างไรนะคะการบำบัดทุกข์บำรุงสุขในระดับเหนือสามัญก็คือการมีมุมมองต่อปัญหาเป็นแบบ worldwide หรือว่ากว้าง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองมีมิติที่ลุ่มลึกเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องราวของการแก้ปัญหาว่าเราควรจะทำอะไรกับใครที่ไหนอย่างไรเมื่อใดแบบใดเท่าใดเนี่ยก็จะรู้เหตุผลตนประมาณที่เหมาะที่ควรนะคะ สาระดีๆมีให้ติดตามในรายการที่สุดหยุดที่อนัตตาแล้วพบกันค่ะ